สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะครับการพยากรณ์ดวงในคลิปนี้นะครับก็เป็นดวงตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับซึ่งงานจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับ เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพฤษภวันที่8ถึง16 กันยายนนี้นะครับว่าการงานธุรกิจของท่านจะส่งผลไปในแนวทางใดบ้างนะครับที่จะทำให้ท่านได้พอรู้แนวทางนะครับ ที่จะทำให้ ส่งผลไปถึงในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงิน รายได้รายรับของท่านต่อไปนะครับว่าจะเป็นไปใน แนวทางใดนะครับในเรื่องการงานของท่านไปแรกเปิดขึ้นมานะครับ เด็กถือถ้วยนะครับ ก็จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์นะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องการงานของท่านที่บางทีอาจจะต้องมีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับอะไรที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์หรืออะไรที่ยังต้องศึกษา รายละเอียดต่อไปนะครับเพื่อนำมาสร้างสรรค์ นะครับและก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆหนึ่ง ไม้เท้านะครับ แล้วก็ The Hermit นะครับขออภัยครับ The Hermit การเรียนรู้การทำความเข้าใจอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า การแก้ปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะจุกจิกแค่ไหนนะครับก็สามารถที่จะคลี่คลายได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็นำพาการงานธุรกิจของท่านเติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไป The Devil นะครับ <coughs> การทุ่มเทเอาใจใส่นะครับเป็นทั้งตัวของท่านเองก็ตามนะครับที่ได้การ เรียกว่าได้มีพลังของความคลั่งไคล้ทุ่มเทในการที่จะดูแลการงานธุรกิจด้วยความใส่ใจ นะครับหรือถ้าใครมีลูกน้องบริวารนะครับก็ลูกน้องบริวารก็ให้การ เรียกว่าทุ่มเทเอาใจใส่กับในสถานการณ์ของการรับผิดชอบที่ดีในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ อัศวินถือถ้วยนะครับความพึงพอใจในสถานการณ์หรือความรักในหน้าที่การงานธุรกิจนะครับที่จะขับเคลื่อนนำพาสู่ความเติบโตสู่ความสมหวังได้ในทิศทางที่ดีได้รับชัยชนะนะครับ6ไม้เท้า ความสำเร็จที่เข้ามานะครับกับการทุ่มเทการเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาการพัฒนาการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับก็ทำให้ได้รับชัยชนะในความสำเร็จเดินหน้าต่อไปไอเดียหลากหลายมากมาย7ถ้วยนะครับที่เข้ามาพัฒนาในเรื่องของ การงานธุรกิจของท่านที่จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จสู่ชัยชนะและก็สามไม้เท้านะครับการรุกคืบหน้าที่จะเติบโตยิ่งกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าขยายอาณาเขตขยายพื้นที่ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นขยายความรู้จักให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็สร้างชื่อเสียงอะไรเข้ามานะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้รายรับที่ดีต่อไปนะครับโอกาสของการขยายไปถึงต่างประเทศก็มีเข้ามา ภายใต้สำรับการรักษาสมดุลนะครับสู่ความลื่นไหลอย่างมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่จะหลั่งไหลเข้ามากับความสำเร็จนะครับอะไรที่รอคอย อยู่นะครับก็กำลังจะตอบสนองผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับที่ลงทุนลงแรงเอาไว้ก็จะส่งผลของการมีโชคมีลาภในการงานธุรกิจของท่านที่เตรียมการที่ลงแรงเอาไว้นะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตต่อไปไม่ ส่งผลในเรื่องของทางลบนะครับมีแต่ในเรื่องของการที่จะยกระดับความเติบโตในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับสู่ความเติบโตนะครับพลังของการสนับสนุนส่งเสริมในทิศทางที่ดี3เหรียญนะครับเป็นบทสรุปในทิศทางที่ได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนได้รับคำปรึกษาที่ดี การค้าการขายเชิงพาณิชย์ก็ได้รับการสนับสนุน เจรจาใดๆนะครับก็ส่งผลสู่ความสำเร็จปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับ ไพ่ที่เปิดออกมาก็ส่งผลนะครับในเรื่องช่วงนี้ การงานธุรกิจของท่านนะครับแม้จะมีอะไรก็มาเป็นศัตรูก็ตามแต่ท่านทุ่มเทด้วยความ รักด้วยความใส่ใจด้วยความพึงพอใจนะครับในสถานการณ์การงานเรียกว่ามีฉันทะนะครับมีความพึงพอใจกับทุกสถานการณ์ของการงานของท่านที่รับผิดชอบดูแลนะครับด้วยความรักด้วยความใส่ใจก็ย่อมจะนำมาซึ่งสิ่งตามมาก็คือในเรื่องของ วิริยะความพยายามนะครับมีจิตใจในการที่จะใส่ใจแล้วก็มี วิมังสานะครับในการ ผลให้เกิดสำเร็จด้วยการทุ่มเท The Devil นะครับด้วยความ บากบั่นด้วยความคลั่งไคล้นะครับ The Devil ก็เรียกว่าบางท่านก็ลุ่มหลงในหน้าที่ของการงานที่ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆทั้งตัวท่านเองหรือใครที่มีลูกน้องบริวารนะครับก็มีในเรื่องของการทุ่มเทด้วยความใส่ใจก็ทำให้การเดินหน้าสู่ความเติบโตของการงานธุรกิจของ ชาว ราศีพฤษภนะครับตรงนี้ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้จะมั่นคงอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติมนะครับโดยเด็กถือถ้วยอะไรที่ไม่เคย เข้าใจไม่เคยรู้นะครับก็มีการเรียนรู้หรือใครที่เป็นพนักงานใหม่ๆอะไรก็ตามก็มีการได้รับสิ่งดีๆมาเป็นประสบการณ์นะครับก็เรียกว่าเป็นการสร้างเริ่มต้นที่ดีๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติมเพิ่มทักษะไอเดียมากมายนะครับที่จะพัฒนาสู่ความเติบโตนะครับก็ทำให้เดินหน้า ด้วยความรุ่งเรืองได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับที่เกิดไอเดียอะไรใหม่ๆมากมายมาพัฒนาความใฝ่ฝันปรารถนาอะไรก็ตามจะสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเพียงแต่ถ้าว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาก็สามารถที่จะคลี่คลายแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงได้รวดเร็วในทิศทางที่ดีและบริหารเติบโตด้วยความเป็นราชินีถือไม้เท้านะครับผู้ที่แก้ปัญหาเบ็ดเสร็จได้รวดเร็วและก็นำพาความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเดินหน้านะครับก็ยกระดับความเติบโตความมั่นคงที่ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับในการที่ขับเคลื่อนไพ่ออกมาในทิศทางที่ดีนะครับพลังสนับสนุนของ การเจรจาใดๆก็ตามนะครับได้รับการปรึกษาแนะนำในการ พบไพ่แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับในเรื่องของการได้พบปะกับผู้คนที่ก็มีประสบการณ์มากมายนะครับที่เขาสำเร็จแล้วได้พบปะออกสังสรรค์นะครับออกสังคมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไอเดียดีๆมากมายก็มาเสริมเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ท่านมีศักยภาพสูงมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะดูแลการงานธุรกิจของท่านให้มีความเติบโตเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาเติมเต็มสู่การ ปริยอดต่อยอดปลีใบออกมาปลีดอกออกผลสู่ความสำเร็จต่อไปใกล้ที่รอในเรื่องของการงานนะครับคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะได้ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้มีงานทำมีอาชีพต่อไปนะครับก็เป็นเส้นทางดีๆนะครับและก็ช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาสื่อสารหรือการ คุยการเจรจาใดๆนะครับวาจาเป็นทรัพย์ที่จะดึงดูดผลประโยชน์ความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็น ความเติบโตอย่างต่อเนื่องยกระดับความเติบโตบางโครงการนะครับก็ทิศทางของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็มีเข้ามานะครับบางท่านก็มีการเตรียมแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่ไม่มีโอกาสสักทีในการที่จะได้เริ่มต้นนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้เริ่มต้นของการนำโครงการนั้นนะครับซึ่งมีไอเดียที่มีปรารถนาอยู่นะครับก็ได้นำมาดำเนินการและก็เดินหน้าต่อไปนะครับด้วยการทุ่มเทด้วยความใส่ใจก็ทำให้เกิดความสำเร็จเข้ามาพลังของมิตร ประเภทตรงข้ามหรือจะเป็นหุ้นส่วนก็ตามนะครับก็มาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีหรือใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็มีพลัง ในการที่จะมาสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้ท่านเดินหน้าสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องการเงินบ้างนะครับจากลัคนาก่อไปครับชาวราศีพฤษภนะครับว่าการเงินของท่านในช่วงวันที่8ถึง16กันยายนนี้จะเป็นไปในแบบใดนะครับ5ดาบนะครับ แล้วก็10ดาบนะครับ แล้วก็ไปต่อมา The Lover นะครับ แล้วก็6ไม้เท้านะครับ ได้รับชัยชนะในเส้นทางทางการเงินนะครับ แล้วก็ไพ่ไป7ดาบนะครับ ก็ทิ้งต้องระมัดระวังด้วยนะครับในความปลอดภัยทางการเงินแต่อย่างไรก็ตามป้ายใต้สำรับนะครับบ่งบอกในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านที่เดินหน้าอย่างรวดเร็วขยับขยายอาณาเขตกว้างขวางอย่างรวดเร็วอย่างพุ่งตัวนะครับก็ส่งผลให้ทางการเงินของท่านนั้นมีการพัฒนาต่อเนื่องเข้ามาในทิศทางที่รวดเร็วนะครับโอกาสของเงินตราจากทางประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยนะครับมีพลังมี passion ในการทุ่มเทในการสร้างหาเงินสร้างรายได้นะครับก็สถานการณ์ของการเงินหลั่งไหลเข้ามาเกิดความพึงพอใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าอาชีพใดๆที่ท่านทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับหรือการให้บริการต่างๆใน ที่พักที่อยู่อาศัยอะไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของการเงินที่เกิดความสำเร็จและก็หลั่งไหลเข้ามาสร้างความพึงพอใจให้ท่านกับสถานการณ์ของการมีรายได้รายรับนะครับคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่ได้มีงานก็มาพุ่งตัวให้ ก็มาให้มีงานทำอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีโอกาสในการสร้างรายได้ต่อไปที่มีเงินเข้ามาก็ไกลที่ก่อนหน้านี้ถ้าสภาวะของการเงินนะครับมีปัญหาอาจจะคนที่ไม่มีงานทำนะครับก็ย่อมจะไม่มีรายได้ก็มีปัญหาทางการเงินนะครับหรือใครที่บริหารทางการเงินแล้วไม่เป็นไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสงบสภาวะลงนั้นลงได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็เงินก็มาเติมเต็มหลายๆช่องทางนะครับที่ก็มา บางท่านก็จะมีอาชีพหลายๆอาชีพนะครับมีทั้งงานตำแหน่งประจำหรือรายได้จาก ธุรกิจส่วนตัวอะไรที่มีเข้ามาได้ด้วยนะครับแล้วก็บางท่านก็จะมีโชคลาภเข้ามาพอปานกลางแม้จะไม่มากมายอะไรก็ตามนะครับแต่ก็สร้างความพึงพอใจ <coughs> ให้เส้นทางการเงินของท่านนั้น เดินทางสู่ความสดใสได้รับชัยชนะแก้ไขปัญหาต่างๆทางการเงินที่มีปัญหานั้นได้จบสิ้นลงนะครับถ้าไกลก่อนอันนี้มีภาวะทางการเงินที่ขาดฝืดเคืองหรืออะไรก็ตามนะครับจะได้รับการตัดจบลงแล้วก็เริ่มต้นกับเส้นทางทางการเงินที่ก็มาเติมเต็มนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปในการมีเงินมี รายได้รายรับก็มาอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ทำให้ท่านนั้นมีรายได้หลายๆเส้นทางมากกว่า1เส้นทางสำหรับบางท่านนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะทางการเงินในทิศทางที่ดีแกต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีนั้นเจ็ดดาบขึ้นมาอาจจะทำให้ท่านนั้นมีสถานการณ์ของการสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียเงินไปด้วยที่อาจจะเกิดขึ้นเข้ามาในช่วงนี้นะครับซึ่งอาจจะถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะ เป็นไปได้นะครับที่อาจจะมีทั้งความเปลือยเรือของท่านเองนะครับที่จะเกิดขึ้นบางทีก็ ไปถอดหรือวางอะไรที่เป็นกระเป๋าสตางค์เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีประดับร่างกายนะครับที่มีของราคาแล้วก็อาจจะถอดวางแล้วลืมเก็บกลับสู่นะครับก็อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยความเปลือยแล้วก็การพกพากระเป๋าอะไรก็ตาม สิ่งของที่มีมูลค่าที่เป็นการล่อแหลมของ ส่งผลให้ผู้ที่จ้องผลประโยชน์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ ต่างการเงิน หรือทรัพย์สินอะไรให้ผู้อื่นดูแลก็ให้ใจความระมัดระวังคอยสังเกตการคอยตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอนะครับจะได้ทำให้ ไม่ปล่อยโอกาสให้ใครยักยอกในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ของท่านนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยทางการเงินในทิศทาง ที่ดีนะครับแล้วก็การเงินของท่านอย่างน้อยในช่วงนี้นะครับจะมีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับเงินตราจากต่างประเทศบางท่านก็มีรายได้ดึงดูดเข้ามาด้วยนะครับหรือบางท่านนั้นก็จะมีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาเส้นทางการเงินอาจจะยกระดับงานอดิเรกนะครับที่เคยทำอยู่อาจจะสร้างเป็นอาชีพเป็นรายได้ใหม่ๆขึ้นมาเสริมเพิ่มเติมก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เข้ามาเติม เต็มรายได้รายรับให้เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาว ราศีพฤษภนะครับว่าช่วงวันที่8 ถึง 16 กันยายนนี้ความรัก จะเป็นไปในแบบใดนะครับ Judgment นะครับ ผล อดีตชาติที่ส่งผลนะครับให้ มีเข้ามาในช่วง นี้นะครับ แล้วก็ไปใบต่อมา The Chariot นะครับในเรื่องของการ เดินทางที่อาจจะพบรักในต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับหรือถ้ารักที่มีปัญหาอะไรก็ตามก็ใช้ความทุ่มเทในการพยายามนะครับที่ให้ความรักนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับหนึ่งถ้วยนะครับโอกาสของการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งคนที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรือต่างประเทศพบรักในต่างพื้นที่นะครับหรืออาจจะด้วย ผลรักจากอดีตชาติส่งผลให้มาเริ่มต้นความรักในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะเป็นการผูกพันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ อัศวินถือถ้วยนะครับความรักที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไปใบนี้ 4ถ้วยนะครับไปใบที่5นะครับ อาจจะมีสภาวะของบางท่านนะครับในความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาในคู่รักคู่สัมพันธ์ซึ่งบางทีนั้นอาจจะมาจากในสถานการณ์ของการ ไปใส่ใจกับการงานมากจนเกินไปแล้วก็อาจจะปล่อยให้คนที่ รออยู่ที่บ้านรู้สึกหงอยเหงาหงอยนะครับหรือรอคอยด้วย ขาดความใส่ใจอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับหรือบางทีท่านเองอาจจะ มีแฟนมีคู่รักอยู่แล้วแล้วบางทีคู่รักอาจจะไปทุ่มเทกับการงานมากจนเกินไป นะครับแล้วก็จะหลงลืมในการมาดูแล ท่านก็คุยกันนะครับก็ถ้าว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นก็ควรจะคุยนะครับถ้าว่าท่านเจอสภาวะที่ได้รับการปล่อยว่างให้มีการเงียบเหงาเหงาหงอยอะไรก็ตามนะครับก็คุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆอกถ้วยนะครับด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับเพื่อทำความเข้าใจกันนะครับผม อย่าแม้จะมีหน้าที่การงานมากก็ไม่ควรที่จะละเลยในการที่จะใส่ใจนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้มีความมั่นคงในความรักความผูกพัน The Empress นะครับใต้สำรับก็บ่งบอกนะครับบางทีนั้น อาจจะ ทั้งบางทีจะ ราศีพฤษภเองอาจจะเกิดอารมณ์ สภาวะของความรู้สึก ไม่ค่อยสดชื่นเบิกบานนะครับเรียกว่าน้อยๆเหงาหงอยนะครับซึ่งบางทีก็ คู่รักก็ไปใส่ใจในเรื่องของการงานมากจนเกินไปทุ่มเทนะครับก็ควรจะคุยนะครับด้วยภาษารักภาษาดอกไม้เข้าหากันด้วยความสดชื่นเบิกบานนะครับคุยกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับจะทำให้ความรักมีชีวิตชีวาเข้ามาสู่ความสุขพัฒนาสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีมีความอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนะครับจะได้เติมเต็มพลังความรักแห่งความล้นใจหนึ่งถ้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าชาว ราศีพฤษภเป็นผู้ปล่อยให้คนรักหรือคู่ครองรู้สึกเสียความรู้สึกอันนี้ก็พยายามมันสังเกตนะครับแล้วก็พยายามเติมเต็มคุยกันแล้วก็เติมเต็มความรู้สึกดีๆนะครับไม่ควรจะปล่อยให้เหงาหงอยนะครับก็จะทำให้ความรักนั้นมีความสดใสมีความหวานความโรแมนติกเข้ามานะครับแล้วก็เติมเต็มนะครับให้ความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับแต่ว่าคู่ใดที่มีปัญหาอาจจะไปทุ่มเทในเรื่องของการงานมากจนเกินไปแล้วก็ละเลยหลงลืมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะดูแลนะครับ ส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเดินหน้าต่อไปนะครับอาจจะมีความหวานความโรแมนติกก็มาเติมเต็มในโอกาสดีๆนะครับที่มีเข้ามาบางทีก็มีโอกาสวาระของความเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ที่วกเวียนเข้ามานะครับกับครบรอบอะไรก็ตามแต่ก็ทำให้มีความผูกพันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นบางคู่บางท่านก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับบางท่านถ้าใครเป็นผู้ชายมีหลายบ้านนะครับก็มีโอกาสได้ข่าวพร้อมกันด้วยกันนะครับหรือไม่ก็ ใครที่มีโอกาสได้ข่าวเป็นลูกแฝดก็จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับทั้ง3ถ้วยแล้วก็ทั้ง The Empress นะครับ ส่วนคนโสดก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับก็จะได้พบความรักขึ้นกับชาวต่างชาติก็ได้หรือต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปสู่ความสดใสในความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะเกิดขึ้นบางท่านก็อาจจะด้วยโชควาสนาส่งผลมาจากอดีตชาตินะครับที่ส่งผลให้ชาตินี้ได้มาพบเป็นคู่รักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะเริ่มต้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ของการได้พบปะและก็เริ่มต้นของความรักที่ดีๆนะครับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปในความสัมพันธ์นะครับก็ไปสู่ อนาคตที่จะเป็นคู่รักกันต่อไปนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับช่วงวันที่8ถึง16กันยายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ